มาเตรียมหน่อไม้ พี่น้องเลย ใส่หน่อไม้ ไปช่วยไปช่วยพี่คำใสมา จากวานอนเพิ่นให้หน่อไม้มาต้มได้หน่อไม้เยอะเลย อืม อืม หน่อไม้เพียบ เราจะทำยังไงกับหน่อไม้ดีนี่ ต้องซ่อมแล้วก็ต้มเนาะ ต้องทำแบบนี้เลย เตรียมหน่อไม้ต้มเดี๋ยวเราไปไปล้าง มันก็ค้างคืนอยู่เพราะว่าเมื่อคืนนี้ หลังจากรถรถเกิดอุบัติเหตุ สิบเจ็ดนาฬิกาเนาะสภ.ศรีวิชัยก็นำคนเจ็บ ทั้งสี่คนเนาะเพราะว่า หมวดฟื้น ช่างดำแล้วก็ แม่คำใสก็ เป็นผู้ป่วยสามคนแล้วก็ คู่กรณีที่ ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ หักตัดหน้าหนึ่งคนเนาะ ก็เลยเป็นสี่สี่เคส นำผู้ป่วยสี่คน ขึ้นรถกู้ภัย ไม่รู้กี่คัน สองสามคันละมั้ง นำส่งโรงพยาบาลวานอนแล้วก็ แม่คำใสน่ะเจ็บเจ็บเยอะอยู่ แล้วก็ วัยรุ่น วัยรุ่นชายสิบเก้าปีที่หัก หักตัดหน้านะ ก็เข้าโรงพยาบาลน่าจะ น่าจะได้เข้าเฝือกแขน แขนท่อน แขนแขนข้างขวา ส่วนที่เป็นแบบนี้นะ ข้อแขน เฉี่ยวกันเนาะเฉี่ยว อันตราย อันตรายของการขี่รถยนต์ แล้วก็คู่กร ณีมักจะเป็นจักรยานยนต์วัยรุ่นนะ นี่ก็วัยรุ่นเหมือนกันสิบเก้าปีนะผู้ชาย เกิดกรณีเฉี่ยวชนกับผู้หมวดฟื้นนะ ยังโชคดีอยู่หรอกไม่ ไม่ถึงแก่ชีวิตทั้งสองฝ่าย อยากไปดูแล้วก็เออ อันนี้ก็โชคดีได้เจอกับรองผู้ว่า รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครมา มาราชการพอดีที่สภ.ศรีวิชัยนะ พอดีเขาจัดงานวันตำรวจ ทำบุญเลี้ยงพระ ทำสนามฟุตบอล พอดี ก็เลยได้ไหว้ท่านรองผู้ว่าพอดี ทางร้อยเวรก็อำนวยความสะดวกเป็นอย่างดียิ่งต้องขอบคุณ ร้อยเวรสภ.ศรีวิชัยนะ อย่างสูงเลย ต้องนัดเจรจากับ กรณีหลายรอบ อาจจะแข็งหน่อยตามผิวนะ ต้องเอามีด มีดแข็งๆหน่อยนะเพราะว่ามัน ก็จะ สวยอยู่ แต่ก็ต้องซ่อมแบบนี้เขาเรียกว่าซ่อมหน่อไม้ไร่ไว้ต้ม สวย ต้องเอาไปแช่น้ำเลย โอเค เดี๋ยวไปต้มก่อนนะ <laughs>